เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม วันนี้กับรอบค่ำนะครับเรื่องตลาดซื้อขายเรามากันที่ดีลของเบนจามินปาวากองหลังตัวเก่งของบาเยิร์นกันก่อนครับจากรายงานล่าสุดของ Sky Sports นะครับได้ออกมาระบุว่าข้อเสนอแรกที่แมนยูไนเต็ดยื่นให้กับทางบาเยิร์นพิจารณาไปแล้วนั้นตอนนี้โดนทัพเสือใต้ปฏิเสธกับข้อเสนอแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในการซื้อตัวเบนจามินปาวาอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้การเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรก็ยังคงมีขึ้นอย่างต่อเนื่องและทางตัวเบนจามินปาวาเองนั้นก็ตอบตกลงยินดีครับจะร่วมงานกับแมนยูไนเต็ดหากว่าสามารถตกลงกับทางบาเยิร์นได้นอกจากนี้กับรายงานเพิ่มเติมของดัมเมสเชดนักข่าวดังของ Sky Sports นะครับก็เผยเพิ่มเติมเอาไว้ว่าทางเบนจามินปาวานั้นจะผลักดันตัวเองให้ย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สำเร็จให้ได้ครับกับช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรก็กำลังเป็นไปด้วยดีด้วยนะครับและก็คาดว่าจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งที่สองจากฝั่งทัพปีศาจแดงของเราในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เลยครับนอกจากนี้ครับกับดีลของเบนจามินปาวาก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมของทางฟาบริโซโรมาโน่ด้วยนะครับโดยทางโรมาโน่ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะคว้าตัวเบนจามินปาวามาร่วมทีมได้สำเร็จครับในค่าตัวที่ต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์นะครับด้วยการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรยังคงดำเนินอยู่หลังจากที่ข้อเสนอแรกนั้นโดนบาเยิร์นปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามครับกับดีลของชองแคลร์โตดิโบอีกหนึ่งกองหลังตัวเก่งจากนิสก็ยังคงอยู่ในความเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่ฝั่งของแมนยูไนเต็ดเรานั้นจะคว้าตัวมาร่วมทีมกับเรื่องของเบนจามินปาวายังไม่หมดเท่านี้นะครับวันนี้ก็ยังมีรายงานจากฝั่งเยอรมันก็คือบิลนะครับที่ออกมาเผยว่าทัพหงแดงลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะครับที่กำลังให้ความสนใจในตัวของเบนจามินปาวาส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นกำลังพยายามเจรจาอย่างต่อเนื่องครับหลังจากข้อเสนอแรกโดนปฏิเสธอย่างที่รู้กันมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Daily Mail กันบ้างกับดีลของอามาดูโอนาน่ากองกลางจากเอเวอร์ตันครับโดยจากรายงานของแท็บลอยด์เจ้านี้นะครับได้ออกมาระบุว่าทางกองทัพปีศาจแดงของเรากำลังให้ความสนใจอามาดูโอนาน่ากองกลางวัยยี่สิบสองปีของสโมสรเอเวอร์ตันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากดีลกองกลางเป้าหมายหลักอย่างโซฟยันอัมราบัตของฟิออเรนติน่านั้นก็มีทางยูเวนตุสอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ของอิตาลีนะครับกระโดดร่วมแจมในดีลนี้แล้วทำให้ทางแมนยูไนเต็ดของเรานั้นก็ต้องมองตัวเลือกเผื่อเอาไว้ก่อนอย่างไรก็ตามกับดีลของอามาดูโอนาน่านั้นก็น่าจะเป็นเรื่องยากไม่น้อยนะครับที่ทางฝั่งทัพปีศาจแดงของเราจะคว้าตัวมาร่วมทีมเนื่องจากว่าตอนที่โอนาน่าย้ายมาร่วมทีมเอเวอร์ตันจากสโมสรลิวนั้นเอเวอร์ตันก็ซื้อมาค่าตัวมากถึง สามสิบสาม ล้านปอนด์ด้วยกันครับและกับค่าตัวประเมินล่าสุดนะครับก็มีการอ้างว่าน่าจะสูงแต่หลัก สามสิบแปดจุดแปด ล้านปอนด์แล้วนะปัจจุบันและที่สำคัญนะครับก็แพงกว่าค่าตัวของโซฟยันอัมราบัตกว่า สิบ ล้านปอนด์แล้วดังนั้นกับดีลนี้ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าทางแมนยูไนเต็ดของเรานั้นจะมีความจริงจังมากแค่ไหนกันครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับอีกหนึ่งรายงานของ Daily Mail ในดีลของดอนนี่ฟันเดอร์เบกโดยจากรายงานครับเผยว่าจากอัมสเตอร์ดัมสนใจจะดึงตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกกลับไปชุบชีวิตอีกครั้งนะครับที่ลีกฮอลแลนด์ในรูปแบบสัญญายืมตัวช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามนะครับทางทัพปีศาจแดงของเราก็ยังคงต้องการจะปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกแบบขายขาดมากกว่า ในขณะที่ฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั้นก็ยังไม่พร้อมนะครับจะเซ็นสัญญาถาวรเช่นกัน ดังนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับกับดีลนี้ ในขณะที่ฝั่งของสโมสรเรอัลโซเซดาดทีมดังจากสเปนที่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับดอนนี่ฟันเดเบกเช่นกัน วันนี้กับรายงานล่าสุดนะครับเผยว่าทางเรอัลโซเซดาดยังคงแสดงความชัดเจนนะครับว่าต้องการแค่ยืมตัวดอนนี่ฟันเดเบกไปใช้งานเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็ไม่ต้องการมีออปชั่นบังคับซื้อขาดหลังจากหมดสัญญายืมตัวด้วยครับทำให้ดีลการเจรจากับเรอัลโซเซดาดก็ยังคงหยุดชะงักนะครับและก็ไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักด้วย มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเอริกบายี่กันบ้างกับรายงานของทางฟาบริโซโรมาโนโดยจากรายงานครับเผยว่าเบซิกตัสทีมดังจากตุรกีกำลังหันไปให้ความสนใจกับเป้าหมายอื่นแทน หลังจากการเจรจาคว้าตัวเอริกบายี่ของทางทัพปีศาจแดงของเรานั้น ไม่สามารถหาทางออกได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าตัวและก็ค่าเหนื่อยของนักเตะครับรายงานต่อมาของ Daily Mail นะครับกับเรื่องของอองโตนี่มาซิยานโดยจากรายงานเผยว่าอองโตนี่มาซิยานมีแผนจะเข้าไปคุยกับสโมสรรวมถึงเอริค เทนฮากนะครับถึงอนาคตของเขากับทีม หลังจากที่สโมสรเพิ่งจะคว้าตัวรัสมุสฮอยลุนมาจากอตาลันตาด้วยค่าตัวมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเขานั้นจะเป็นแค่ตัวสำรองของฮอยลุนเท่านั้นในซีซั่นใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นนี้ ดังนั้นตัวมาซิยานจึงอยากจะเข้าไปเคลียร์กับสโมสรนะครับถึงจุดยืนในเรื่องโอกาสลงสนามของเขาในซีซั่นใหม่นี้ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของอาลานนิกสันกับเรื่องของอัลบาโร ฟาร์นันเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีดูจากรายงานครับเผยว่าแมนยูไนเต็ดนะครับต้องการจะขายอัลบาโร ฟาร์นันเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับและจากรายงานเพิ่มเติมนะครับก็เผยว่ามีหลายสโมสรจากศึกบุนเดสลีกากำลังจับตาดูสถานการณ์ของแบ็กซ้ายดาวรุ่งรายนี้อย่างใกล้ชิดเลยครับรายงานต่อมาของ Sky Sports นะครับกับเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้าง วันนี้ Sky Sports รายงานแบบสั้นๆเลยนะครับว่าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยยังคงยืนยันอย่างชัดเจน ว่าตัวเขาต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งกับข้อเสนอของเวสต์แฮมณตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับจากทางทัพปีศาจแดงแล้วนะครับและในตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจารายละเอียดระหว่างนักเตะกับสโมสรเวสต์แฮมอยู่นั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของวินเซนตันเจ้าของสโมสรคาร์ดิฟซึ่งประธานสโมสรรายนี้นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสำนักข่าวของ บี บี ซี โดยเปิดเผยว่าดีลการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนจะเข้าใกล้มาเต็มทีแล้วครับด้วยข้อตกลงทะลุกว่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านปอนด์ทั้งนี้จากบทสัมภาษณ์ของวินเซนตันต่อ บี บี ซี นะครับเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าผมเคยประชุมปรึกษาหารือหลายครั้งกับกลุ่มทุนในสหรัฐอเมริกา และตอนนี้การประเมินมูลค่าของสโมสรฟุตบอลกำลังพุ่งทะลุเพดานขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่ผมได้ยินมาก็คือตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเข้าใกล้เข้ามาแล้วจะมีการประกาศขายสโมสรอย่างเป็นทางการด้วยข้อตกลงที่มากถึง เจ็ดพันสามร้อย ล้านปอนด์ซึ่งมันสูงเกิน สิบ เท่าจากรายได้ต่อปีของพวกเขาเลยด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามจากบทสัมภาษณ์ครั้งนี้ของทางวินเซนตันเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับกับความคืบหน้าเรื่องการขายสโมสรว่าจะออกมาในทิศทางไหนกันบ้างครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของลุคชอนะครับกับทางเว็บไซต์สโมสรดิชอได้ออกมาระบุว่าเป้าหมายของทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้ก็คือการพยายามจะคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการที่ลงแข่ง นอกจากนี้เขาก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ตั้งความหวังไว้สูงมากกับทีมในซีซั่นนี้ว่าจะต้องมีแชมป์ติดไม้ติดมือ เพราะว่าทีมพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากแล้วด้วยครับโดยลุคชอนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องราวดังกล่าวเอาไว้ว่าผมเองก็ตั้งความหวังเอาไว้สูงเช่นกันนะกับซีซั่นที่จะถึงนี้ถ้ามองจากผลงานของเราจากซีซั่นที่ผ่านมาและก็ต่อยอดพัฒนาการมาจนถึงซีซั่นนี้และผมก็คิดว่ามันเป็นซีซั่นที่สำคัญสำหรับพวกเราทุกคนเลยล่ะซึ่งผมนะก็อยากจะบอกแบบชัดๆว่าผมอยากจะมีซีซั่นที่ดีแต่ก็แน่นอนว่าผมเองก็ต้องการจะ make sure ให้สโมสรมีซีซั่นที่ดีไปด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงเรื่องการคว้าแชมป์ของสโมสรและผมก็คิดว่าเป้าหมายของผมในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้และก็สำหรับพวกเราทุกคนด้วยก็คือการพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ทุกคนต่างมีความทะเยอทะยานอย่างมากนะที่จะคว้าแชมป์ให้ได้เรื่องนี้ไม่ใช่ความลับเลยและเราเองก็ต้องมีสิ่งนั้นให้มากที่สุดด้วยเราถึงจะสามารถคว้าแชมป์มาครองได้เราเองก็มีความเชื่อมั่นนะว่าเราจะสามารถคว้าแชมป์ทุกใบที่เราสามารถร่วมแข่งได้ในซีซั่นนี้มันขึ้นอยู่กับเราที่จะออกไปลงสนามและแสดงเห็นถึงความทะเยอทะยานของเรามากกว่าเราเองต้องโชว์ให้เห็นถึงคุณภาพที่ผมคิดว่าทีมทีมนี้มีอยู่อย่างมหาศาลด้วยการลงสนามไปคว้าชัยชนะและก็คว้าแชมป์ในท้ายที่สุดเราต้องทำแบบนั้นให้ได้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม